ยังบ่ได้ใส่พริกครับอันนั้นพริกลูกโดดใส่ซื้อ สูตรเดียวครับสูตรจ่ากวาง <laughs> เอาเผ็ด เอาเผ็ด
ออกเดิน
จังใดจังแซ่บเลยพี่น้อง
ก้าวย่ำไป
เฮ็ดจังใดติครับพี่น้อง
เดินทาง
สูตรจังใดติ
แสนไกล
ก็เพียเทใส่หม้อธรรมดานี่แหละครับ
กับความหวัง
แล้วก็เอาเลือดผสมน้ำเนี่ย
เสาะแสวงหาหนทาง ตะวันร้อนโหลับลง นกน้อยบินกลับหลังด้วยดวง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับจ่ากวางชาแนลพบพ้อกับพี่น้องคือเก่าพี่น้องครับ เอามาฝากอีกแล้วครับพี่น้องครับ รอบนี้เป็นต้มเพี้ยนะครับเพี้ยน้องงัวพี่น้อง ต้มเพี้ยน้องงัวจ่ากวางเพิ่งเสียเทแรกพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่ง คิดว่ามันน่าสิคล้ายๆกันกับต้มขมนี่ละมั้งพี่น้องนี่ มันต้องคือกันล่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นชิ้นส่วนคืองัวเนาะเอาเพี้ยล้วนๆพี่น้องแต่ว่าจ่ากวางเอาผสมเลือดน้ำมันก็เลยเป็นสีข้นๆแน่เนาะนี่ มาพี่น้อง ยังบ่ได้ใส่พริกครับอันนั้นพริกลูกโดดใส่ซื้อ สูตรเดียวครับสูตรจ่ากวาง <laughs> เอาเผ็ด เอาเผ็ดห้อยหนาใส่น้ำแน่เนาะ นั่น บ่ปันไดเลยพี่น้องสีมันอันนี้ซื่อ บ่เผ็ดปันไดหรอกพี่น้องเอาขมลงขมลง ค่อยแซ่บเนาะ คันบ่เผ็ดมันบ่มีรสชาติพี่น้อง นี่หมักไก่สา มาพี่น้อง ยาวกับจ่ากวางครับต้มขม ต้มเพี้ย ต้มเพี้ยน้องงัวครับ นั่น ผมซื้อเบิ่งแล้วพี่น้องคืออยู่ครับ ใส่มันพี่น้อง กรุบกรุบครับ โอ้ สดน้ำใดกับตำตึกตำตึกรถพี่น้อง <laughs> กินเพียเนาะพี่น้องเนาะ เอา ให้เพิ่นไปไกลๆ เพิ่นเข้ามาบ่ได้พี่น้อง ทางใดจังแซ่บเลยพี่น้อง ต้องลองพี่น้องต้องลองเบิ่ง <laughs> บ่เคยเห็นหรอกครับตัวใหญ่เพิ่นสิไปออมเนาะ เมนูนี้มันสืบเนื่องมาจาก ออมงวดที่แล้วนี่พี่น้อง จ่ากวางเอาใส่ผักกระเดา ก็เลยว่า บ้าลองต้มขมกันนะพี่น้อง นี่คือบ่คืออีหลีครับ คือมาดูแต่ที่ครับน้องงัว ที่บอกฟังพี่น้อง มันรกไงพี่น้อง ต้มที่เราบ่เบิดพี่น้อง ก็เลยแบ่งไว้ เบิดแล้วครับบัด คันบ่ออกใหม่เด้อครับ เขาท่าไป คือพี่น้อง ผู้คนมักสายเพียเนาะพี่น้อง สดน้ำใดตำดังตึงๆ พี่น้อง เฮ็ดจังใดติครับพี่น้อง สูตรจังใดติ ก็เอาเพี้ยเทใส่หม้อธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็เอาเลือดผสมน้ำเนี่ย นะครับคันน้ำมันน้อยก็เติมน้ำลงไปจักนิดนึงพี่น้อง <laughs> แล้วก็ อันนี้แล้วเราต้องต้มให้มันเปื่อยแน่มันจังสิยำง่าย น้องงัวนี่ต้มมันเปื่อยจังสิยำง่ายพี่น้อง สายนี่มันก็แซ่บเลยครับ เดี๋ยว ปอมๆก็ดีกัน อึ๊บ โอ้ แซ่บพี่น้องครับ แค่แรก ลองเฮ็ดเบิ่ง ว่าที่เขาท่าบ่ติ คือครับ ผู้มักต้มขมเนาะ ต้มเพี้ยนะครับ มันมีวัตถุดิบก็คือน้องงัวนี่แหละพี่น้อง เอามาฝาก ลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บครับ พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งนำจ่ากวางมึงเด้อครับ เฮ็ดคือกันกับต้มขมนี่แหละ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ รับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับ ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ด้วยครับเด้อ พบพ้อกันใหม่นะครับ มื้ออื่นจ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำหยังมาฝากพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ